เรื่องนี้เกิดขึ้นกับหมู่บ้านแห่งหนึ่ง เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นลักษณะคล้ายๆกับ ผีจ้างหนังอะไรประมาณนั้นเลยแหละ แต่ว่าไม่ใช่อันเดียวกันหรอก แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องเล่ากันมา ก็เป็นเรื่องที่น่าเอามาคิดอยู่เหมือนกันนะ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในหมู่บ้าน แห่งหนึ่งแล้วครับแต่ก็สมัยนานแล้วแหละ ที่ ยุคนั้นก็คนกำลังดูหนังกันนะ เรื่อง กิจกรรมผ่อนคลายอะไรของชาวบ้านนะ สมัยก่อนก็จะมีหนังแหละครับ มีแต่หนัง มีแต่หมอลำอะไรประมาณนั้นแหละ มีแต่หนังนั่นแหละครับ บางทีก็ล้อมผ้าเก็บเงินกันนะบางทีก็ไม่ล้อมนะ เป็นหนังขายยาอะไรประมาณนั้นนะ แต่ว่าเป็นหนังกลางแปลงนะครับ หนัง สี่มุมนะ เขาเรียกหนังเลย นั่นแหละหนังใคร เด็กทุกวันนี้เขารู้จักหรือเปล่าหนังอันนี้ ไม่น่าจะมีใครรู้เขาเวลาเขาจะดูหนังเขาเข้าไปดูในโรงอะไรประมาณนั้นแหละ แต่ว่าคนที่เกิดสมัยอย่างพวกเราเนี่ยในยุค 90 หรือว่ายุคยังไงล่ะ ก็จะรู้จักอยู่หรอก แต่ว่าทุกวันนี้เขาไม่รู้ว่าเขาเวลาเขาดูหนังเขาดูยังไงนะ อันนี้ก็เหมือนกันครับ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านแห่งหนึ่งเขาก็เล่ากันมานั่นแหละ มันเป็นเรื่อง เขายังไงล่ะเขาเอาหนังมาฉายนะครับ เขามาเอาหนังมาฉายที่หมู่บ้านนี่แหละ ก็จะมีงานประจำงานอะไรสักอย่างหนึ่งแหละครับ เวลาคนเราสมัยก่อนเนาะ เวลาเทศกาลอะไรสักอย่างนึงนะอย่างเทศกาลบุญมีบุญมีอะไรเนี่ย เขาจะเอาหนังมาฉายดูกันนะครับ เอาหนังมาอย่างบุญเดือน6บุญเดือน4บุญอะไรเนี่ย ชาวบ้านก็จะออกเงินกันอะไรประมาณนี้แหละ ว่าจะทำอะไร ก็นี่แหละเอาหนังมาฉายนี่แหละครับ ไปจ้างหนังเหมือนกับ บางที่ศาลเจ้าปู่บางที่เนาะ เวลาคนไปบนไปอะไรเนี่ย พอเขาได้สมกับสิ่งที่เขาบนไว้แหละเขาก็เอาหนังไปฉายนั่นแหละเป็นอย่างนั้นแหละเป็นลักษณะเหมือนกันเนี่ย แต่ว่าอันนี้พวกชาวบ้านเขาเป็นการลงเงินกันน่ะ แล้วเอาหนังมาฉายนะมาฉายดูกันทั้งหมดนะ ที่เรื่องมันก็เกิดขึ้นก็คือว่า เขาไปจ้างบริษัทหนังเนี่ย เป็น ก็เวลาเขาจะเอาหนังมาฉายแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องเขาก็จะบอกนะว่าเอาเรื่องนี้เรื่องนี้ เอาเรื่องนี้นะเอาเรื่องนี้นะ เอาเรื่องนั้นเรื่องนั้นพวกคนที่เอามาฉายนะเขาก็จะจำไว้แล้วเขาก็จะเอามาฉายตาม ออเดอร์ตามคำสั่งของคนที่มาจ้างนั่นแหละของพวก ชาวบ้านที่เขาสั่งนั่นแหละครับนั่นแหละเขาทำกันอย่างนั้นแหละ ที่ปัญหามันคือว่าเขามัน ก็ชาวบ้านก็ ไปสั่งตามนั่นแหละให้คนให้ ผู้ใหญ่บ้านให้ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านไปจัดแจงตาม ที่ตกลงกันไว้นะว่าจะเอาเรื่องไหนเรื่องไหนนะเขาก็ตกลงโอเคกันแล้ว พวกไปทำธุระไปติดต่อประสานงานนะก็ไปแล้ว ก็โอเคก็ได้วันมาฉายมาอะไรเขาก็เตรียมตัว ว่า สุดท้ายก็มีการติดป้ายว่า วันนั้นที่เอามาฉายนะจะเป็นหนังเรื่องนี้เรื่องนี้นะนั่นแหละเขาบอกกันอย่างนั้นนะติดป้ายให้ดู ที่หน้าโรงหนังเนี่ย พอถึงวันฉายจริงๆก็มา รถฉายหนังก็มา แต่ที่น่าสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า รถฉายหนังเนี่ยกับ ไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับ เป็นรถที่เก่าๆโทรมๆพวกคนที่ไปติดต่องานก็มีความรู้สึกว่า มันใช่ที่เดียวกันหรือเปล่าเนี่ยกับ ที่เขาไปติดต่อนะบริษัทหนัง แต่เขาก็ไม่คิดอะไรมากหรอกเขาก็คิดว่ามันก็คง ยังไงล่ะ มันเขาคงมีรถหลายคันอะไรประมาณนี้แหละ เขาคงเอารถคันเก่าๆมาฉายให้ดูเขาก็คิดแค่นั้นนะ ก็เอามารถคันนั้นรถฉายหนังก็มาฉายพวกชาวบ้านเขาก็ตั้งใจที่จะดูหนังที่พวกเขาลงความเห็นว่าจะเอาเรื่องนี้เรื่องนี้นะ เขาก็ กำลังตั้งใจจะดูแล้วแหละ สุดท้ายก็ฉายหนังไป ฉายหนังปรากฏว่าหนังที่มาฉายนะครับ ก็ไม่เป็นหนังที่ เขาลง กันว่าจะเอามาฉายนะ คือมันมีแต่หนังผีนะครับ พอผ่านไปเรื่องแรกพวกชาวบ้านเขาก็ทนดูจนจบมาแหละ เขาคงคิดว่าเจ้าหน้าที่เขามาฉายหนังนะคงอาจจะจัดหนังผิดอะไรประมาณเนี้ย เขาทนดูจนจบมาแหละ แต่พอเรื่องที่สองมาก็ยังเหมือนเดิมอยู่เป็นหนังผีอีกแล้วครับ มันไม่ใช่หนังที่เขาสั่งไว้ตอน ที่เขาไปจ้างนะ หลังจากนั้นพอผ่านเรื่องที่สองที่สามมาพวกชาวบ้านเขาก็พยายามที่จะไปทักไปทวงกับเจ้าหน้าที่ที่มาฉายหนังนะว่า มันมีอะไรผิดพลาดไปหรือเปล่าเนี่ย จัดหนังอะไรผิดไปหรือเปล่าเนี่ยทำไม หนังที่เคยสั่งไว้เนี่ยทำไมไม่เอามาฉายเนี่ยกลับเป็นมีแต่หนังผีทั้งนั้นน่ะ พวกชาวบ้านก็พยายามที่จะไปเข้าไป ยังไงล่ะไปบอกไปอะไรกับเจ้าหน้าที่นะ แต่ปรากฏว่าเข้าไป หาพวกเจ้าหน้าที่ฉายหนังนะ กลับไม่มีใครครับไม่มีใครเห็นแต่ว่างเปล่าไปหมดเวลาคนฉายหนังเขาก็จะมีเจ้าหน้าที่สักคนสองคนนี้มาทำ คือทำยังไงฉายหนังนะ เขาทำยังไงแล้วแต่ว่ามีคนควบคุมทุกอย่างนะควบคุมเขาเรียกควบคุมอะไรควบคุมฟิล์มควบคุมอะไรควบคุมแสงควบคุมจอภาพอะไรนะประมาณนั้นเวลาเขาฉายหนังเขาทำไงนะ แต่กรณีนี้กลับไม่มีใครครับพวกชาวบ้านเขาพยายามที่จะไปโวยวายไปทักท้วงว่า ใช้หนังผิดหรือเปล่าเนี่ยเอาหนังอะไรมาฉายคนดูไม่ใช่หนังที่จ้างไว้นะไม่ใช่หนังที่ สั่งไว้นะ เขาไม่เห็นใครครับพวกชาวบ้านไม่เห็นใครไม่เห็นเจ้าหน้าที่อะไรที่มาฉายหนังไม่เห็นคนมาควบคุมแสงเสริงอะไรไม่มีคนมาควบคุมจอ ควบคุมฟิล์มอะไรนะ เขาเห็นว่างไปหมดที่รถฉายหนังนะเขาก็อ้าวมันยังไงกันแน่ พวกชาวบ้านก็ ต้องยังไงล่ะไม่สบอารมณ์ทั้งคืนหรอกครับ ดูหนังในเรื่องที่ตัวเองไม่ได้สั่งนะ จะไปทักไปทวงก็ไม่มีใครอยู่ที่รถฉายหนังนะ เพราะเขาเสียอารมณ์กันทั้งคืนแล้วครับแล้วพวกเขาก็ต่างแยกย้ายกันกลับบ้านในคืนนั้นนะ พอตื่นเช้าขึ้นมา กลับมีข่าว จาก โรงบริษัทฉายหนังบริษัทนี้แหละ มาบอกเจ้าหน้าที่ของหมู่บ้านแห่งเนี้ยมาบอกพวก ผู้ใหญ่บ้านเนี่ย บอกว่า พวกที่มาใช้หนังเมื่อคืนเนี่ยนะครับก่อนที่จะมานะก่อนที่จะมาถึงหมู่บ้านแห่งเนี้ย รถคว่ำตายกันทั้งหมดเลยครับพวกที่มากับโรงหนังนะมากับรถฉายหนังนะ มากันประมาณ3คนนะ ปรากฏว่ารถฉายหนังไปชนกับเกิดอุบัติเหตุประมาณฝนตกแล้วมันลื่นถลายไปชนกับต้นไม้สักอย่างนึง แต่ว่าคนในรถน่ะตายกันหมดแล้ว ตายก่อนที่จะมาถึง มาฉายหนังให้ชาวบ้านดูเลย หลังจากนั้นพวกชาวบ้านเขาก็รู้แล้วว่าพวกเขาถูกผีหลอก